ก็ต้องปรับบุคลิกภาพที่ คือผมเคยไป
แคส
แคสช่อง
อืม
ของช่องสามมาแล้วแต่ว่าผมโดนติมาเรื่องสำเนียงการพูด
ครับ อืม
แล้วก็บุคลิก ยังดูแบบเป็นเด็กเพราะว่าช่องเขาต้องการคนที่แบบ
อืม พร้อมละ
พร้อมทุกอย่าง
อืม
ใช่ครับผมก็เลยมาเรียนทำให้ กลับไปคราวหน้าก็หวังว่าจะได้ครับ
หวังว่าจะได้ <laughs> ณวันนี้อ่ะบอกตัวเองว่าเออ พร้อมหรือยังกับการที่ วันนี้เราจะเดินเข้าไปออดิชั่นหรือว่าจะทำตรงนี้
ถ้าถามว่าพร้อมไหมใจผมอะพร้อมนะแต่ว่า ด้วยเรื่อง ร่างกายแล้วก็ อะไรหลายอย่างทำให้แต่ว่าอาจจะ สัก70%อะ
แต่ตอนนี้ให้ตัวเอง 70%
ให้ 70%ครับ
ตอนนี้สิ่งที่ขาดหายไปอีก30ถ้าวิเคราะห์ตัวเองนะ